สุขภาพเป็นสิ่งที่มนุษย์ให้ความสำคัญมาโดยตลอดในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์ทุกคนมีความสามารถซึ่งไม่มีขีดจำกัด ยกตัวอย่างในแวดวงกีฬา นักกีฬาทุกคนจะพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเอง และสร้างสถิติขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง พวกเขาแสดงให้เห็นถึงพลังและศักยภาพของมนุษย์ที่จะแข็งแรง มีชีวิตที่ยืนยาวและคงความเป็นหนุ่มสาวได้นานกว่าที่ใครจะคาดคิด ด้วยอิทธิพลของการพัฒนาอย่างรุดหน้า ทำให้คนในยุคปัจจุบันเช่นพวกเรา ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากธรรมชาติและมลภาวะต่างๆอาหารที่มีสารพิษปนเปื้อนอัตราเด็กเกิดใหม่ลดลงคนชรามากขึ้นและต้องเผชิญกับโรคในชีวิตประจำวันต่างๆเด็กๆเป็นโรคร้ายแรงเช่นเบาหวานและมะเร็งมากขึ้นสาวรุ่นวัย 20 ต้องทรมานกับโรคกระดูกพรุน ในอดีตโรคเหล่านี้มีชื่อเรียกว่าโรคในผู้ใหญ่ แต่ในปัจจุบันเรารวมเรียกโรคทั้งหมดนี้ว่าโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิต มนุษย์ไม่มีวิธีรับมือกับโรคที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเหล่านี้เลยหรือ เพื่อป้องกันโรคต่างๆมนุษย์ได้พยายามค้นหาวิธีทางการแพทย์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ต้นปีคริสตศักราช 1990 มีข่าวดังทั่วโลกว่าประธานาธิบดีเรแกนแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาสามารถรักษาโรคมะเร็งได้โดยการรับประทานเห็ดกระดุม ซึ่งมีสารชีวภาพเบต้ากลูแคนผสมอยู่ จากเหตุการณ์ดังกล่าว นักวิจัยเริ่มเรียนรู้ถึงสารชีวภาพซึ่งผสมอยู่ในอาหารจากธรรมชาติ และสามารถเพิ่มภูมิต้านทานโรคได้ โดยเห็ดกระดุมก็ได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทุกวันนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเรียกการรักษาด้วยวิธีเพิ่มภูมิต้านทานโรคนี้ว่าการรักษาทางเลือก ซึ่งถือเป็นการรักษาจากต้นเหตุของอาการเจ็บป่วย หลายปีที่ผ่านมาการรักษาโรคไม่ได้พึ่งพาแต่เพียงการผ่าตัด หรือการใช้ยาดังที่เคยปฏิบัติมาเท่านั้น แต่มุ่งเน้นการวิจัยเพื่อสร้างสุขภาพที่แข็งแรงโดยใช้พลังรักษาจากร่างกายที่ทุกคนมีอยู่ตามธรรมชาติซึ่งก็คือ การศึกษาถึงความสามารถของระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายมนุษย์นั่นเอง แล้วภูมิต้านทานโรคที่ว่านี้คืออะไร ร่างกายมนุษย์ประกอบขึ้นจากระบบมากมาย หากนับจากเซลล์ร่างกายมนุษย์ประกอบขึ้นจากเซลล์จำนวนมหาศาล ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ 60,000 ล้านเซลล์ ซึ่งแยกเป็น 5 องค์ประกอบใหญ่อันได้แก่ ระบบอวัยวะภายในเช่น ตับ ไต ระบบประสาทรับความรู้สึก เช่น หู ตา ระบบยึดกล้ามเนื้อกับกระดูก เช่น กระดูก กล้ามเนื้อ ระบบหัวใจ เช่นหัวใจ เส้นเลือด ระบบเส้นประสาทสมอง เช่น สมอง เส้นประสาท มนุษย์มีหน้าที่รักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยการทำให้ทุกส่วนของร่างกายทำงานเอื้อกันอย่างสมดุล ในขณะเดียวกัน ร่างกายจะมีระบบ 3 ระบบ โดยมีศูนย์สั่งการอยู่ที่สมอง ทำงานเพื่อรักษาสมดุลเหล่านี้ไว้ ได้แก่ ระบบควบคุมประสาทส่วนกลางอัตโนมัติ ระบบควบคุมการหลั่งสาร และระบบภูมิต้านทานโรค ระบบควบคุมประสาทส่วนกลาง จะควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในและกล้ามเนื้อ ระบบควบคุมการหลั่งสาร จะรักษาสมดุลการหลั่งฮอร์โมนในร่างกาย สกัดกั้นอาการเครียด และการติดเชื้อ ระบบภูมิต้านทานโรคทำหน้าที่ปกป้องร่างกายจากสิ่งเร้าภายนอก เช่น ป้องกันร่างกายจากเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อไวรัส ที่ทำให้เกิดหวัด หากส่วนใดเพียงส่วนหนึ่งทำงานผิดปกติ ร่างกายก็จะเผชิญกับอาการเจ็บป่วย ทั้งนี้ความเครียดและความชราภาพ คือตัวกระตุ้นการทำลายสมดุลการทำงานดังกล่าว หรือคงไม่ผิดหากกล่าวว่า ระบบภูมิต้านทานโรค เป็นตัวกำหนดสมดุลการทำงานของทั้ง 3 ระบบ ในขณะเดียวกัน ระบบภูมิต้านทานโรคยังมีหน้าที่ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมภายในร่างกาย เช่น เชื้อไวรัส หรือเซลล์มะเร็งอันน่ากลัว ภูมิต้านทานในร่างกายแบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือ ภูมิต้านทานตามธรรมชาติ และภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลัง มนุษย์ก็จะผลิตภูมิต้านทานตามธรรมชาติ และเมื่อร่างกายเคยได้รับเชื้อโรคใด ๆ แล้ว ร่างกายก็จะผลิตภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลัง เพื่อป้องกันเชื้อโรคนั้นๆขึ้นมา ภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นภายหลังนี้มี 2 ประเภท คือ ภูมิต้านทานที่อยู่ในรูปของเหลว และเซลล์ภูมิต้านทาน โดยจะทำงานแตกต่างกัน เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเซลล์ลิมโฟไซต์มีบทบาทที่สำคัญต่อระบบภูมิต้านทานโรคของร่างกาย โดยจะต่อสู้กับศัตรูจากภายนอก เช่น เชื้อไวรัส หรือต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกาย เช่น เซลล์มะเร็ง ไม่ให้แพร่กระจายไปยังเส้นเลือด ตามปกติแล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวจะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมจากภายนอก หากเซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานไม่สำเร็จ เซลล์แมคโครฟาจหรือเซลล์กินแหลกก็จะเข้ามาช่วยคอยกินสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างที่เข้ามาในร่างกาย เมื่อกินจนหมดแล้ว เซลล์แมคโครฟาจจะส่งข้อมูลเชื้อโรคไปให้เซลล์ helper T เซลล์ helper T ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเซลล์ลิมโฟไซต์จะส่งข้อมูลต่อไปให้เซลล์ B และเซลล์ killer T เพื่อคัดแยกประเภทของสิ่งแปลกปลอม ยังมีเซลล์ภูมิต้านทาน Natural Killer ซึ่งมีหน้าที่ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นภายในร่างกายเช่น เซลล์มะเร็ง และเซลล์ Natural Killer T จะทำงานร่วมกับเซลล์ B และเซลล์ Killer T เพื่อป้องกันความผิดปกติในร่างกาย เมื่อการต่อสู้ระหว่างเซลล์ภูมิต้านทาน และสิ่งแปลกปลอมใกล้จะสิ้นสุดลง เซลล์ Suppressor T จะประกาศว่าการต่อสู้ได้สิ้นสุดลงแล้ว หากการประกาศไปไม่ทั่วถึงการต่อสู้จะดำเนินไปเรื่อยๆ และกัดกินเข้าไปถึงระบบการทำงานที่ปกติ อันเป็นสาเหตุของการแพ้หรือโรคผิวหนัง ว่ากันว่าภูมิต้านทานของมนุษย์จะแข็งแรงเต็มที่ในช่วงอายุประมาณ 20 ปี และค่อยๆ ลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น เมื่ออายุ 70 ปี ภูมิต้านทานจะลดลงเหลือเพียง 10% เท่านั้น อายุไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยเดียวที่ทำให้ภูมิต้านทานลดลงเท่านั้น แต่สารเคมีในอาหาร มลภาวะ ความเครียดในการใช้ชีวิต หรือแม้แต่ยารักษาโรคเอง ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ภูมิต้านทานโรคถดถอยได้เช่นกัน ตัวอย่างที่พบเห็นกันบ่อยๆ คือมะเร็ง ในร่างกายของมนุษย์มีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ โดยมีมากถึง 5,000 ถึง 6,000 เซลล์ต่อวัน แต่ภูมิต้านทานโรคก็จะคอยตรวจสอบและกำจัดเซลล์มะเร็งเหล่านั้น แต่เมื่อภูมิต้านทานของร่างกายอ่อนแอ ร่างกายจะไม่สามารถกำจัดเซลล์มะเร็งได้หมด ดังนั้นคงไม่เกินจริง หากบอกว่าระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์เหนือสิ่งอื่นใด ปัจจุบันการรักษาวิธีบำบัดโรคโดยใช้ภูมิต้านทานในร่างกายก้าวหน้าไปอย่างมาก ทางด้านเทคโนโลยี และการทดลองค้นคว้า อาหารจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย กลายเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นสารที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรคได้ เบต้ากลูแคนคือน้ำตาลหลายโมเลกุลชนิดหนึ่ง ซึ่งมีน้ำตาลกลูโคสเรียงตัวกัน และเรียกการเรียงตัวนี้ว่ากลูแคน วิธีการเรียงตัวของน้ำตาลกลูโคสนี้มี 2 แบบคือ แบบอัลฟากลูแคนและแบบเบต้ากลูแคน การเรียงตัวแบบเบต้ากลูแคนนี้เองที่สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของภูมิต้านทานโรคได้ ในปัจจุบัน เห็ดนานาชนิดเช่น เห็ดกระดุม เห็ดหลินจือ เห็ดหอม และเห็ดมัตสึทาเกะ ก็มีเบต้ากลูแคนผสมอยู่มาก ตัวของน้ำตาลกลูโคสต่างกัน หลักการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไป กลุ่มนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งสหรัฐอเมริกา ค้นพบว่าที่ผนังเซลล์ด้านนอกของเซลล์แมคโครฟาจในเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นภูมิต้านทานโรคที่แข็งแรงที่สุดในร่างกาย มีตัวรับสัญญาณซึ่งจะทำงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรวมตัวกับเบต้ากลูแคน เดือนมิถุนายนคริสตศักราช 1991 นิตยสาร Medical Journal กล่าวว่า เมื่อตัวรับสัญญาณรวมตัวกับเบต้า 1316 กลูแคน ร่างกายจะกระตุ้นให้ภูมิต้านทานทำงานทันที ต่อมาการวิจัยเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานของเบต้ากลูแคนให้ถึงขีดสุดก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งค้นพบว่าเมื่อเบต้า 1316 กลูแคนรวมตัวกับกรดในร่างกายเช่น กรดอะมิโน กรดเมลิก และกรดฟอสฟอริก จะกระตุ้นการทำงานของกรดเหล่านั้นให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีนี้ลองมาดูกันว่าเบต้า 1316 กลูแคนมีผลต่อร่างกายมากแค่ไหน โครงสร้างการเรียงตัวของเบต้า 1316 กลูแคนประกอบไปด้วยเลข 1 กับเลข 3 ซึ่งคือการเรียงตัวของโซ่หลัก และเลข 1 กับเลข 6 เป็นการเรียงตัวของโซ่รอง เมื่อเบต้า 1316 กลูแคนเข้าไปในร่างกาย จะทำหน้าที่หลากหลายเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย แต่ที่สำคัญคือเบต้า 1316 กลูแคนจะกระตุ้นการทำงานของกลุ่มเซลล์ในเม็ดเลือดขาว รวมถึงเซลล์แมคโครฟาจซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทานโรค ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจำแนกศัตรู และต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเช่น เนื้องอกหรือเซลล์มะเร็ง เซลล์ Natural Killer จะเสมือนเป็นจรวด missile พุ่งชนต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม ส่วนเซลล์ Natural Killer T จะรวมพลังกับเซลล์ B และเซลล์ Killer T โจมตีเซลล์ผ่าเหล่าหรือเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกาย ดร.เดวิด วิลเลอร์ นักวิจัยชาวอเมริการายงานว่าเบต้ากลูแคนคือสารชีวภาพซึ่งกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิต้านทานโรคภายใน เพื่อต่อสู้กับสิ่งผิดปกติ เช่นเซลล์มะเร็ง เชื้อโรค สารพิษ อีกทั้งคุมไม่ให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ หรืออาการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิภายในร่างกายของตนเอง แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองก็มีรายงานเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนตีพิมพ์ออกมามากมาย นอกเหนือจากทำให้เซลล์มะเร็ง หรือเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวอ่อนกำลังลงแล้ว ยังมีประสิทธิภาพดีสำหรับโรคเบาหวานอีกด้วย กล่าวคือเบต้ากลูแคนเป็นตัวช่วยนำพาแคลเซียมที่อยู่ในเลือดไปยังตับอ่อน เพื่อให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้มีมากเกินไป นอกจากนี้เบต้ากลูแคนยังช่วยปรับระดับความสมดุลของฮอร์โมนเพศหญิง และมีผลต่อโรค ซึ่งเกิดจากการทำงานผิดปกติของภูมิต้านทานโรค เช่นโรคภูมิแพ้ โรคไขข้อกระดูกอักเสบ มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า หากทานเบต้ากลูแคนต่อเนื่องกัน 3 ปีขึ้นไป จะมีภูมิต้านทานโรคในร่างกายมากกว่าคนที่ไม่ทาน 5-7 เท่า การวิจัยเบต้ากลูแคนในฐานะที่เป็นอาหารชนิดหนึ่งยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาเบต้ากลูแคนที่พบในเห็ดเช่นเห็ดกระดุมได้รับความนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งแต่ในปัจจุบันเบต้ากลูแคนที่ได้จากจุลินทรีย์อย่างยีสต์ดำกำลังเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้าง เชื้อยีสต์ดำจะสร้างสารในรูปแบบเจลซึ่งมีชื่อเรียกว่าอาอูเรโอแบซิเดียมขึ้นมาพันรอบตัวเองที่ภายนอกเซลล์ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนี้เองที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนอันสมบูรณ์แบบเพราะมีองค์ประกอบหลักเป็นเบต้า1316กลูแคนซึ่งมีกลูแคนผสมอยู่มากกว่าเบต้ากลูแคนที่มีอยู่ในเห็ดมากถึง10 เท่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเบต้ากลูแคนสามารถทำงานร่วมกันได้ดีกับกรดในร่างกายเช่นกรดอะมิโนกรดเมลิกหรือกรดฟอสฟอริกเป็นต้น อีกทั้งเบต้ากลูแคนที่ได้จากยีสต์ดำยังมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิด active oxygen หรืออนุมูลอิสระอันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนานาชนิด นอกจากนี้เบต้ากลูแคนที่ได้ยังอยู่ในรูปเจลไม่ผ่านกระบวนการป่นให้เป็นผงหรืออัดให้เป็นเม็ดจึงมีคุณประโยชน์หลากหลายเช่นเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนำพาสารอาหารสู่ร่างกายและรับประทานร่วมกับอาหารนานาชนิดได้ซึ่งทำให้ง่ายต่อการนำเข้าสู่ร่างกายเบต้า1316กลูแคนอันสมบูรณ์แบบนี้ได้รับการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ล่าสุด เดือนเมษายนคริสตศักราช 1996 อ้างอิงจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 120 ของประเทศญี่ปุ่น เบต้า1316กลูแคนได้รับการรับรองว่าปลอดภัยในฐานะที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ในศตวรรษที่ 20 การค้นพบวิธีการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิผลโดยใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกิดขึ้นมากมาย แต่ในบรรดาการค้นพบทั้งหมด การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการรักษาโรคคือการค้นพบเพนิซิลลิน ระหว่างการทดลองในฤดูร้อนปีคริสตศักราช 1928 ดร.อเล็กซานเดอร์ เฟลมิง นักแบคทีเรียวิทยาชาวอังกฤษ ค้นพบโดยบังเอิญว่าเชื้อราบลูโมงสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 17 ปีต่อมาในปีคริสตศักราช 1945 ดร.อเล็กซานเดอร์ก็ค้นพบเพนิซิลลินและได้รับรางวัลโนเบลในเวลาต่อมา ในสงครามโลกครั้งที่ 2 อเมริกาค้นพบวิธีการผลิตเพนิซิลลินได้ในปริมาณมากจึงส่งไปรักษาผู้บาดเจ็บในสนามรบและรักษาโรคติดเชื้อในโรงพยาบาลซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย การค้นพบเพนิซิลลินซึ่งได้จากเชื้อราบลูโมงนับเป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการการรักษาโรคเพราะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้มากมาย และในศตวรรษที่ 21 ความหวังใหม่ จากการค้นพบเบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำกำลังเกิดขึ้น ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับโรคในชีวิตประจำวันมากมาย ถือเป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องพยายามก้าวให้ข้ามพ้นสภาพแวดล้อมที่อันตรายเหล่านี้ด้วยตัวเอง มนุษย์ในปัจจุบันมักปล่อยให้ตัวเองถูกแวดล้อมไปด้วยความเครียด โรคระบาดอันน่ากลัว เชื้อโรคนานาพันธุ์ เบต้ากลูแคนจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่สำคัญ เพื่อให้มนุษย์มีสุขภาพที่แข็งแรง ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสารพิษ